ไหนไหน
มันมีของฝากดาด้าจากป้าจิต
ไหนคะ
เออ
ฝากล้องเหรอ
อ่า นี่ไม่เป็นไรยกได้ไม่หนัก เอาเอามาเดี๋ยวเสือถือโทรศัพท์ให้มา
เอาแล้วเปิดยังไง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นะ
โอเค ไปยกเลย
มีของฝากจากกรุงเท
มีเห็นชื่อยังเห็นชื่อยัง
พ ไหน
ดา
โอ้เฮ้ยกล่องใหญ่แท้
ของดาด้าคนเดียวเลยนั่นน่ะ
ฮะจริงเหรอ
อืมไป
โอ้มันคืออะไร
อ่ะไม่ต้องปิดเดี๋ยวเอาร่มลงไปด้วย
ไปเดี๋ยวมันคืออะไรเราไปดูกัน
ภาษาภาษามาเอาร่มแล้ว
นี่นี่ร่มนี่บอก
วันนี้ใครอยู่เวรต้องเอาร่มไปกระจายทั่ววังปู่เลย
โอ้ FC
ไม่ต้องปิดเอาร่มเอาไปเลย
เอาเดี๋ยวให้ภาษามาเอา
อ่า มาถือกล้องให้น้าหน่อย
มาภาษามาเอา
โอเคไป
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราภาษามาเอาร่มก่อน
โอ้ กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้ดาด้าได้ของฝาก
โอ
อันนี้มาจากป้าจิต
้ย
เขต
นี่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 ดา
มันคืออะไร
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
บางกะปิกรุงเทพ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าของประดามีอะไรบ้าง
ไปย้ายจังไดเสือร่มนะนี่บ่
เราจะไว้ตามศาลาตามโดม ตามร้านกาแฟอะไรเงี้ย
นี่บ่
เวลา FC มาตอน
วันนี้เวรใคร
เป็นภาษา
เออ นั่นแหละ หน้าที่ของภาษากระจายร่มวันนี้
โอ้ เอาไว้ตามโดอันตามศาลาบ่
ตามจุดต่าง ๆ อ่า เวลาฝน เวลาแดดเวลาร้อนอะไรเงี้ย
ของฝากจากกทม
โอเค โอ้โห ภาษาได้ของฝากหนัก หิวกับบ่ไหวเลยบาทนี้
โอ้โห
ปาดาก็ได้แบกเอา
ภาษาก็ได้
ว่าแล้วว่าเสือต้องมีของฝาก
ว่าแล้ว
เสือต้องมีของฝาก
เพราะผู้ใหญ่ใจดีให้มา
เออ โอ้โห
ของฝากนะคะ
ดาด้าได้แบก
แม่ดาได้
เดี๋ยว
เอาเลยพี่
แบก
มาดู
น้อง
เลย
มาดูว่ามันมีอะไร
อาชมชมเราจะได้ไป
แม่ดาได้แบก
อ่าดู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 
ต้มมักทั่วดิน
อืม
ไหนไหนไหนมีอะไรมีอะไร
ก็ ป้าป้าดาก็แบ่งให้ภาษามาก็ได้นะไอเนี้ย
ฮะโอ้ก็แจกกันทุกคนนี่
อ๋อ อ่า
ไม่
แหละ
อ่าอ่า
ต้องแจกของป้าของป้าดาโดยเฉพาะเลยก็ให้ป้าดามา
เอ้าแล้วก็ได้จะใส่ไว้หมดไหมอ่ะ
โอ้โห
ไม่ป้าดา
ในรังนี่
ไอ้
แบ่ง
อะนะ
จริงอีหลีเด้
ป้าดาจะแบ่งปันก็ได
เหรอ
้
อืม
ปา
โอ้
โถ
เพราะว่าเขาดูป้าดาแล้ว อาจจะใส่ตรงไหนทิ้งตรงนั้น
เอาละตุนยางใหญ่เลยบัด
โอ้โห
เลยฮะมายังให้มาอย่างเยอะ
โอ้โถ แข็งสี่สิบ
ไหนดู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 
สี่สิบเขาให้โลครึ่งผม
ทำไมมันหลายแท้
เซเซบบาท
อ๋อ อันนี้แว่นตา
ป
ครับ
เนี่ยแหละถึ
าโ
โอ้ยมีทุกสี
งบอกว่า
ถ
ต้องบอกว่าแบ่งแบ่ง
มีทุกสี
อ่า
ให้ภาษา
แล้วก็ทุกขนาด
อ่า
ด้วย
ไอ้อะไรนะเลนอ่ะ
แบ่งให้ภาษาด้วย อ๋อ อันนี้คือลายหนักๆนี่
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
โอ้ยถ้วย
โอ
โอ้ถ้วย
ถ้วยถ้วย
โอ้
้
ย
เสือ
สวย
ขอบคุณ
ของ
สวย
มากค่ะ
เราสีเหลืองนะ
สวย
สีส้ม สีส้ม
โอ
สวย
เอาสี
้สวย
มาก
ส้ม
มากเลยมี
เลย
ของของพี่เสือกับป้าเทบ้านในสีเหลือง
อ๋อ
อ
แสดงว่าเลือกก่อนแล้วนี
ไม่ไม่เขา
ไม่ไม่
่
เลือกให้
เขาให้ เออ
สีเหลือง
เรื่อง
เขา
F
อันนี้
จับใส่หลังไว้ให้เลย
FC รู้ว่าชอบสีเหลือง
โอ้โห
เออ
นี่มีกระปุกด้วย
เขาเขียนว่าอะไรข้างล่างอ่ะ
เขาเขียนว่าไงอ่านให้ฟังนะอ่านไม่
ใส่อาหาร
ข้างล่าง
ถูก
แช่
เขียนว่าอะไร
อ่านไม่ถูกยึด
ไหน
ใส่อาหารแช่ในตู้เย็นนาน
อ๋อ
คอยมาเบิ้งคอยยังอ่านได้แล้ว
แต่อาหารแช่ในตู้เย็น
แช่ ในตู้เย็นอ๋อใส่
อ่า
อ๋อ
อาหาร คือเวลาเราจะเก็บอาหารไว้กินไม่หมดเนาะ
อืม
อ่าเราก็ใส่ในกระปุกนั่น
นี่นี่
อืมใส่
แหละ
เราก็ใส่กระปุกมีฝาให้มิดชิด
กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็น
อืม
อ๋อ
มันจะได้ไม่มีกลิ่นออกไปในกระจายใส่ตู้เย็นแล้วก็
ใช่ อ่า
ซื้ออะไรนะ
ไว้แช่อาหารทะเล
อ๋อ ไม่อาหาร
อ้าว เสร็จแล้วมาลุ้นของฝากภาษาบาทนี้
โอ้
โอ้
มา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 ลุ้นของฝากภาษาเลย
อยากเปิด อยากเปิดอยากเปิด
มาลุ้นมาลุ้นพุ่นของฝากภาษา
โห
เยอะมากเลยโอ
ป้าเห็นอะไรจะ
้
ใส่ใส่อันอัน
อันนี้ก็วันอาทิตย์สีแดง
โอ้โห
เออ
เจ็ดวันเจ็ดสีเลยบ่
โอ้โหสีนี้
ห้อยเลยห้อยเลย
สีฟ้าวัน
โอ้ร่มก็สวย
สีนี้
ศุกร์
มาจางห้อยเลย
เจ็มเลย
เอา
อุ้ย
โอ้
ภาษา
ใช่
โหของ
กลางดู
ภาษา
ภาษาก็
สิเป็นยังไง
กลางเนาะ
กลางร่ม
กลางกลางกลาง
เฮ็ดอะไรจะสิกลางเบิด
กลางร่มเลย
กลางร่มไง
บาทเนี่ย
ซักกลางผู้เดียวเห็นไหนสิกลางเบิดบาทนี้
เอา มา
กลางซ้อนกลางซ้อนกัน
พูด พูดถึงว่า
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
FC มา
โอ้
โอ
ก็ให้ FC เวลาไป
้
นี่
ไหว้มันแดด
โอ้
ข้างในเป็นสีอะไร
ร้อน
สี
เอาไปไว้
ข้างใน
สวยมากสีสวยมาก
ที่โดมเนาะเอาไปไว้
จ้า
ข้างในน่ะภาษาเป็น
ที่
เอาไว้เป็นจุด
ยังไง
ฮะ
จุดจุด
โอ้
เวลา
ไปเลย
กัน UV
แดดร้อนก็ FC ก็จะได้
อืมเอาไปไว้เป็นจุดๆเลย
หนามาก
ถือไปไหว้ไงกลาง
กัน UV กันแดดได้ดี
หนา
ร่ม
นี่
มาก เดี๋ยวดูนะคะ มีกี่สี
โอ้ของไม่ดานี่
ป๊าด
มาตรฐาน
โอ้อันนี้ไม่ใช่ของแม่ดา
โอ้อันนี้ก็สวยเนี่ยแข็งแรงมาก
อันนี้ก็เอาไว้ให้เหมือนกันไม่ได้ให้ใคร
เอาไว้ให้เอาไว้ให้อยู่ที่
เอาบอ
เออ
โดมให้
เอาเออ ตัวนี้นี่
อ๋อโอ
เวลา
อัน
ตัวนี้
FC
นี้มัน
้
เพื่อนมาไหว้เพื่อนจะได้มีร่ม
อันใหญ่
เออ
กลาง
เดี๋ยวเรา
อืมเวลา
ไม่
มาดู
ฝนตก
ร้อน
โอ้
เวลาโอ
สีแดง สีแดง
สีแดง
้
มีกี่สี
ทุกสีเลยใช่ไหม
สี
โอ
โอ้มีทุกสี
เหลือง
้ยสี
โอ้สีเหลืองก็
โอ้
เหลือง
มีเหรอ
อ่าถูกใจเสือสี
เพราะว่า
ถูกใจ
เหลือง
เรามากันเราก็ไม่ได้ดูเนาะ
เสือเลย
เออ เราไม่ได้ดู
ยกขึ้นรถอย่างเดียว
โอ้มีทุกสีจริง
นี่เอามีทุกสีเลย
ๆด้วย อ๋อ
อ๋อโอ้
โอ้ยมีทุกสีจริงๆเด้อเสือ
โอ้มันสวยด้วยนะ
นี่นี่ค่อยชอบสีนี้
เอ้ยน่ะ
แล้วมันเป็น
ค่อยรู้
แน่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 
สีที่สวยนะ
ค่อยรู้แล้วว่าเสือน่ะเล็งแต่สีเหลือง
แน่แน่แน่ ใช่
สีนั้นน่ะสวย
อันนี้คือเพื่อให้เราได้
เอ้า
เสียใจค่ะ
มี
ทำไมไม่มีสีแซมพู
เอาไว้ทุกจุด
อ่า ให้ร่มให้ FC ได้ใช้ ให้ตัวเองได้ใช้ไง
สีแซมพูไม่มี
อ๋อขอบคุณ
ทำไมไม่มี
เลย
ป้าจิตเนาะ
สีแซมพู
ครับ
สีแชมพูไม่มีเหรอ
สีแซมพูไม่มี
อืม
อ๋อ แต่มันก็สีสวยอยู่นะ
มีแต่สีสวยๆ
ล่มเหมือนกัน
เหลือง
อยู่
สีสวยๆหมดเลย
มีเหลืองแบบ
เสือเห็นสีเหลือง
เหลือง
โอ
เว้ ลามองมันจะได้ไม่แสบตาไง
เลยบอก
เจอแดดเนาะ
นี่ เอาไปว่ามันมันจะมีกี่หลัง
อืม มี
หกใช่ไหม
จุดที่เราต้องไว้ก็มีตรงร้านกาแฟศาลาหอพระ
หนึ่ง
อืม
สอง
อ่า ตรง
สองสามสี่ห้า
อ่าศาลาองค์ปู่จำลอง อ่าสามจุด
ภาษา
แล้วก็แถวแถวนี้ด้วยแหละ
แว่นตาภาษาจะเอาสีไหน
เอาสีไหนก็ได้ค่ะ
เอาเลยสองอัน
แล้วแต่ประดาให้
อืม
เอาเลยสองอันเลยภาษา
แว่นแว่นตาสายตาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
ไป
เออ
กู้ใส่
จุด
พอดี
ได้ไหม
ร้อยห้าสิบหมดเลยบ่เออร้อยห้าสิบใส่ได้อยู่
อืม ไม่ไม่กูไม่ใส่แว่นตา
อุ้ยอันนี้สองร้อยนะภาษา
อันนี้สองร้อยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อขอใส่เบิ่งก่อนเด้อ
เออ
ใส่เบิ่งก่อนนะ
อ่ะใส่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 โชว์ใส่
เอออันนี้สองร้อยนะ
บอบอไปใส่เนาะ
โชว์
โอ้โหโชว์ทุกอย่างเลย
ย่าไปใส่ดู
อ้าวอัน
บอก
อืม
ที่เขาให้มาแจกก็มีต่างหากไม่ใช่เหรอ
ย่าไปใส่
อ่ะอ่านข้อความทีนี้ไหนโทรศัพท์ล่ะ
โอ้ เจ็มเลย
ฮะเสือ
อ่า
มองไกลได้อันนี้
ฮะ
มันมีอีกถุงนึงเหมือนกัน
สายตาไกลได้นี่
บ่
ใช่
ไกลบ่
กลางตาไก่
ไม่รู้อยู่ไหน
ใกล้ก็ได้นี่
เห็นหงอยู่บ่
อยู่ในรถเจ้าอะ
เห็น ป้า
โอ้
มีอีกถุงหนึ่ง
ไม่ไอ
ชัดแจ๋ว
ซูมด้วย
ถุงเนี้ยเขาให้แม่ดาคนเดียวโดยเฉพาะมันมีถุงแจกอีก
เลย
มีอีกถุงหนึ่งมี
ของหนู
อืม
ประมาณอีกยี่สิบอัน
คอยต้องแซวแม่ดาว่าแม่ดา
โอ้เออ
เดี๋ยว
ไม่
แต่จะหากันสีใส่เบิร์ด
ต้องไปหาในรถ
เขาเขาบอกแม่ดาว่าไอ้ถางป่าตรง
ติ
ใส่
ไหน ถอดแว่นก็ลืมอยู่ตรงนั้น
ที่
โอ
ถ้าถอดแล้วมันจะลืม
้
ต้องอาศัยแบบแบบนี้
แม่ดาต้องหาไอ้เป็นสร้อยมา
เอา
อ่า
แขวนแล้วกันเนาะ
ว่ามันหายไปทางสร้อยเลย
สร้อยแขวนคอ
FC เคยส่งมาให้
ขอบคุณของฝากนะคะ นี่ประดาไห่เด้อ
เดี๋ยวไปดูในรถก่อนเดี๋ยว
จ้า
แว่นตา
มีอีก
เอาเอาจ้า
เอาแบ่ง
ถุงหนึ่ง
เอาสอง
ปัน
ใช่
ร้อยเลย
กัน
ใช่
เอาร้อย
แบ่งปัน
อ่ะ
ห้าสิบ
กัน
สองร้อยใส่ร้อยห้าสิบ
อืมเอาเลยนี่นี่นี่ร้อยห้าสิบ
หืม
บอ
มันยังมีอีกแหละ
มีเหรอ
นี่
ยังมี
ตรงเสือนั่นแหละ
ยังมีอีก
อยู่ยัง
มี
ยัง
มีอีกยังมี
อีก
อันนี้
มีอีก โอ
อีก
อันนี้สองร้อ้ย
อืม
เขาบอก
โอ
อ้าวมา
แบ่งแบ่งแล้วโอ้
้เยอะมาก
แล้ว
มาอีกแล้วนะ
ของแจกของแจก
อันนี้ก็คือแบบว่า
แน
ได้เต็ม่ที่เลย อันนี้แยกมาแล้ว อัน
แน
อ๋อแยกมา
นี้คือ
่
แล้ว
ร้อยห้าสิบเนี่ยเขาจะแยก
เออมัด
นี่
ไว้เป็นกองกอง
มัดมัดมัด
ว่าแล้ว
ของเราเก็บ
สอง
ว่าแล้ว
ของ
ร้อยนี่
เสือมาจะได้ของฝาก
เราเก็บเพราะว่า
นี่
เออ
อืม
ใส่ซะเลย
จริง ๆแล้วแกอยากให้คนมาอีกหลายอย่างนะ แต่ว่า
โอ
เขาดูรถเราแล้ว
้
รถเราเป็นรถเก๋งเรามันใส่ได้ไม่เยอะ
คุณอะไรนะคุณป้า
เออ
คุณป้าจิต
จิตบ่
ประจิต
ต้อง
เสือ
อืม
กราบขอบพระคุณคุณป้าจิตมาก
นี่
ๆนะค
เสือต้อ
นะดูให้
ะ
ง
สำหรับเอ่อ
เสือไปบานี้
ขอบคุณป้าจิตนะฮะ
สิ่งของนะคะ
ต้องเอากระบะไปละ
เออ
ขอบคุณคุณป้าจิตด้วยนะคะ
มั้ง
แล้วบ้านแกนะ
ขอให้
ใช่ไหม
ปลูกต้นไม้แบบสารพัดอย่างเต็มไปหมด
ที่มอบสิ่งดีๆให้ที่วังปู่ค่ะ
เออ
ไม่ได้ขายนะ
เออ
ใครอยากได้ก็นะในซอยให้เขาหมด
โอ
เพื่อน
สาธุ
้
อยากได้คนรู้จักอยากได้
สาธุ
แล้วแล้วของป้าดาก็ยังมีฝาชีอีกหนึ่งกะละมัง
คนแถวบ้านอยากได้ก็ให้เขาหมด ผักชีกะละมัง
พูดอ่ะ พูด
แล้วก็
โอ้
อ่ะ
ตะกร้า
พูดอ่ะ
ตะกร้า
อ่าแล้วก็
อ่าอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่
แล้วก็น้ำยา
ครบชุด
ในบ้าน
ล้างจานอีกหนึ่งขวด
น้ำยาล้างจานอีกแกลลอน
ปาโ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ท ครบชุดเครื่องครัว
แล้วป้าจิตบอกว่า ถ้าหาเพื่อนนั่งมาเป็นเพื่อนได้เมื่อไหร่จะขับรถมาที่ลานหลวงปู่ด้วยตัวเอง
โอ้
โอ้โห
โห จะรอคอยนะคะ
อายุอายุเท่าไหร่รู้ไหมเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบ
ปาด
แล้วแต่สวยแล้วก็แข็งแรงมาก
ยังแข็งแรงอยู่
ส่วนดาดานี้ต้องถอยเลย
เออ
เฮ้ยเวดายิ้มปิงเลย
เอ
ยิ้มแล้วได้ของฝาก
อ ได้ของถูกใจยิ้มไม่หุบ
ค่อยได้ยิน
ได้แบกกลับบ้านแล้ว
เลย
มันครบมันหมดแล้วบอ
แปดได้ยัง
แปดแล้ว อ่ะแปดแล้ว แปดนาทีนะคะ
โอเคคลิปนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่
ขอบคุณนะคะขอให้คุณป้าจิตนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนเด้
รับชมนะครับ ครับผม
อ ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆด้วยเถิด
ใส่จังไดล่ะนี้
คร
สาธุสาธุ
เบอร์
ับ
ค่
เบอร์เบอร์
นะฮะขอบคุณ
ะ
เบอร์ภาษา
ป้าจิตครับ
ป้าจิตนะคะ
กัน
ผม
ขอให้ป้าจิต
ฮะ